นี่ครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับผม ขับรถดีๆนะพี่
ได้เลยครับไว้เจอกันนะ
ครับ
เฮ้ยพี่เดี๋ยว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 
มีอะไรเหรอครับ
ขยะที่พี่จะทิ้งอ่ะมันมีรางวัลอยู่ในนั้นพี่รู้หรือเปล่า
ยังไงอ่ะ
ก็เนสกาแฟกระป๋องเขามีแคมเปญลุ้นแลกรวยกระจายห่วงที่เอาไว้เปิดกระป๋องกาแฟมันจะมีรหัสอยู่ใต้ห่วงเพื่อเอามาลุ้นกระบะทองแล้วก็ของอื่นมากมายเลยนะพี่
จริงเหรอ
จริงไม่เชื่อพี่ก็ลองเปิดดูดิ เห็นไหมล่ะพี่ เพียงแค่พี่อะ add ไลน์ของเนสกาแฟไปเพื่อสมัครเป็นสมาชิกของเขาพี่ก็จะรับทันทีเลย5แต้มแล้วก็รหัสใต้ห่วงเนี่ยพี่ก็ยังสามารถส่งไปอีก1รหัสอะเท่ากับ1แต้มตอนนี้หนูมีประมาณ50แต้มแล้วนะพี่ อะ แต่ว่าถ้าพี่ไม่เอาอะหนูขอนะ
เฮ้ย งั้น พี่ขอสะสมด้วยดีกว่า เออว่าแต่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เหรอไม่เห็นหน้าเลย
พอดีหนูตกงานอะ หนูก็เลยมาหางานแถวนี้นี่ยังดีนะร้านขายของชำใต้อพาร์ตเมนต์เนี้ยเขารับสมัครพนักงานหนูก็เลยได้มาทำอะ
อืม ก็ดีนะ พี่ชื่อตามนะ
หนูชื่อจูนะ
เฮ้ยคุณ อย่าทิ้งตรงนั้นนะครับ มันจะมีรังอยู่ข้างขยะ ทิ้งพวกขวดกระป๋องอ่ะ เดี๋ยวผมจะเก็บไปขาย
โอเคครับ เออนี่คุณก็เพิ่งมาอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
ก็ว่า ปกติไม่เห็นใครมาเก็บขวดขายอะ ไม่ใช่งั้น คือผมจะบอกว่าห้องผมมีขวดอีกเยอะเลยนะเดี๋ยวผมเอาลงมาให้
อ๋อ ดีมากเลยครับ ขอบคุณครับพี่
ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับไว้เจอกันครับ
ครับ จูชอบพี่เขาเหรอ
บ้านะพี่ เราเพิ่งเจอกันเอง
ก็เห็นจูยิ้มนึกว่าชอบพี่เขาไปแล้วอะ
พี่อะคิดไปเองไปทำงานแล้ว
ครับ ตั้งใจทำงานนะ น่ารัก
แม่ แล้วแดงเป็นอะไรมากไหมอะ งั้นแม่พามันไปโรงพยาบาลหน่อยนะ เดี๋ยวอุ้มจะโอนตังไปให้อ่ะ ใช่อ่ะ ช่วงเนี้ย ขายของออนไลน์ได้ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะแม่ เงินก็ไม่ค่อยจะมี แกก็ดันมาป่วยอีกนะไอ้แดงเอ้ย
อุ้ม ลูกอุ้มไม่สบายเหรอ น้องป่วยเป็นอะไรอ่ะ
สงสัยกระดูกจะไปติดลำไส้อ่ะ
น้องอายุเท่าไหร่อ่ะ มีฟันแทะกระดูกแล้วเหรอ
ก็ประมาณ5 ปีแล้ว เอามาเลี้ยงตั้งแต่แม่มันตายอ่ะ
อ้าว ไม่ใช่ลูกเธอหรอกเหรอ
จะบ้าเหรอ หมานะไม่ใช่คน
ก็นึกว่าเป็นลูกของเธออะได้ยินมาว่าช่วงนี้ขายของไม่ค่อยดีหรอ
ช่วงเนี้ยขายของออนไลน์ได้ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
เนี่ย ก็ขายเสื้อผ้าตามตลาดนั้นเหมือนกัน ลูกค้าก็ไม่ค่อยมี แถมเมื่อวานนะ ยังมาเจอลูกค้าโกงอีกอะเอาแบงค์ปลอมมาจ่ายอะ
ความรู้สึกเดียวกันเลย เซ็งจริง คิดเงินด้วยจ้ะ
ทั้งหมด 80 บาทค่ะ เออ เธออย่าทิ้งห่วงที่เปิดกระป๋องกาแฟนะ เพราะว่ามันอ่ะสามารถสะสมแต้มเพื่อเอาไปลุ้นแลกของรางวัลได้เยอะมากๆ เนี่ย ปีที่แล้วอ่ะเราเพิ่งได้สร้อยทองมาเองเธอ
จริงดิ เราต้องทำยังไงอ่ะ
เธอแค่ add ไลน์แล้วสมัครเป็นสมาชิกของเขาอะแล้วเราก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกก็พอ
อ๋อ
เนี่ยที่บอกอะไม่ใช่อะไรนะ ของรางวัลของเขาอะเยอะมากๆ เผื่อใครสักคนหนึ่งในอพาร์ตเมนต์ของเราอะจะโชคดีกับเขามั่ง
ขอบใจมากนะจ๊ะ
งั้นเอาบ้างดีกว่า
ทั้งหมด 70 บาทค่ะ
นี่ลุ้นแลกรางวัลของเนสกาแฟทำไงนะ
3 เดือนแล้วนะครับ ที่คุณไม่จ่ายค่าหอผม ผมคงเลื่อนให้คุณไม่ได้แล้วจริงๆ
แต่สิ้นเดือนนี้ผมจ่ายให้จริงๆนะครับ ผมไม่เบี้ยวแน่นอน
คุณก็พูดแบบนี้ทุกครั้งอะเอางี้ ผมให้เวลาคุณอีก2 สัปดาห์ ถ้าคุณยังหามาจ่ายผมไม่ได้เนี่ย ผมคงต้องทำตามกฎของอพาร์ตเมนต์นะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ยังให้โอกาสผม
อ้าว พี่เบนซ์ เป็นอะไรเนี่ย ทำไมเดินคอตกลงมา
เปล่าไม่ได้เป็นไรนี่ ยิ้มอยู่เนี่ย
ก็เห็นอยู่ว่าเป็นอะไร มีอะไรก็บอกได้นะ อะไรที่อุ้มช่วยได้อะอุ้มก็อยากจะช่วย
อุ้มพอเมียพี่ยืมสัก200ไหมล่ะ
เอาดีๆ
ล้อเล่น
พี่นี่ก็ล้อเล่นเก่ง พอดีเลย งั้นเดี๋ยวไปส่งอุ้มหน่อยสิ ที่ซอย38อ่ะ อุ้มจะไปส่งพัสดุ
ได้ดิ200
พี่เบนซ์ โอ้โหขี้งกจังเลย
พี่เพนครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีเงินจ่ายดอกเบี้ยให้พี่เลยนะครับ ครับพี่ ยังไงผมจะรีบหามาใช้เร็วที่สุดนะครับ ครับสวัสดีครับพี่
แกทำงานใหญ่ของแกเนี่ยของเสียหายเยอะแยะขนาดเนี้ย ฉันรับผิดชอบคนเดียวไม่ไหวหรอกนะ
เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองครับหัวหน้า
เงินตั้งหลายหมื่นแกรับผิดชอบคนเดียวไหวเหรอ เอางี้แล้วกัน ฉันจะหักเงินเดือนแก2 เดือน
แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายรายวันล่ะครับ
มันเป็นปัญหาของแกไม่ใช่ปัญหาของฉัน จัดการให้เรียบร้อยเลยนะ
สู้ๆนะครับพี่ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ
ตอนนี้ ผมโคตรสิ้นหวังเลย ไม่รู้ว่าทำไงดีอะ
อ่า งั้นเย็นนี้เลิกงานไปกินเหล้ากับผมไหมครับเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
ผมเกรงใจจังเลยครับ
ไม่เป็นไรครับพี่ไหนๆเราก็อยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันนะ ไปกินกับผมนะครับ
งั้นก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับ สู้ๆครับ
ดูคลิปเลยดูน่าสนุกจังเลย
พอดีหนูดูคลิปยูทูบเบอร์ผู้ชายคนหนึ่งอะเขาแต่งเป็นผู้หญิงอะพี่ขำมากๆเลยอะพี่ลองดูดิ เฮ้ยพี่รู้ปะเขาทำแค่เนี้ยคนดูเขาอะล้านวิวทุกคลิปเลยนะพี่
พี่ก็อยากจะทำคลิปแบบนี้เหมือนกันนะ แต่แค่ไม่รู้จะถ่ายคลิปเกี่ยวอะไรดีอะ
เฮ้ยพี่ทำเลยพี่เผื่อจะเป็นรายได้อีกช่องทางนึงเออว่าแต่ พี่มีไอเดียเปล่า
ได้แล้ว
พี่คิดได้แล้วเหรอ
ไม่จูคิดตังค์ให้พี่ได้แล้วพี่รีบ
ขอโทษพี่พอดีดูคลิปเพลินไปหน่อย เอ๊ะแต่ว่าพี่กินเนสกาแฟกระป๋องทุกวันแบบเนี้ยถ้าพี่ทำคลิปอะพี่น่าจะได้เนสกาแฟมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่นะพี่
จูก็ว่าไป แต่ถ้าได้ก็ดีเดี๋ยว
ทั้งหมด40 บาทค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปส่งของละเดี๋ยวไม่ทัน
โอเคขอบคุณค่ะ
มันตลกจังวะ
ฉันจะหักเงินเดือนแก2 เดือน
แล้วผมจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายรายวันล่ะครับ
มันเป็นปัญหาของแกไม่ใช่ปัญหาของฉัน
ทุกคน เรามาทำช่อง YouTube กันเถอะนะ
โอ๊ย ก็นึกว่าเรียกมาจะมีเรื่องอะไร เราจะเอาเวลาไหนไปทำอ่ะ ทุกคนเขาก็ทำงานกันหมดอ่ะ
ก็ช่วงวันหยุดที่เราอยู่ตรงกันไง แล้วเริ่มจากทำคลิปง่ายๆไปก่อน
ถ้าเราได้เงินจากตรงนี้จริงๆ ก็ดีนะสิ เพราะว่าตอนเนี้ยเงินที่ใช้อะก็หมุนไม่ทันอยู่แล้ว
ใช่ใช่อย่างของผมนะค้างค่าเช่าห้องมา3 เดือนแล้วเนี่ยไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายดี
โห โชคดีนะที่เขาไม่ไล่พี่ออกอ่ะ
ก็เดือนนี้แหละเขาจะไล่พี่ออกอ่ะถ้าพี่ไม่เอาเงินไปจ่ายเขาเนี่ย
แล้วถ้าพี่ทำ YouTube อ่ะ พี่จะเอาเงินไปจ่ายเขาทันได้ยังไงอ่ะ ทำ YouTube อ่ะ ไม่ได้ตังค์สักหน่อย ไม่เอาด้วยหรอก เสียเวลา ฉันขายของออนไลน์นะ เมื่อวานมีคนสั่งออเดอร์ตั้งหลายหมื่นอ่ะ ถ้าให้มาทำ YouTube อ่ะนะ เสียเวลาทำมาหากินหมดเฮ้ย
เออ อุ้มรอด้วย
เอาไงดี ตอนนี้ก็เหลือแค่เรา3 คนแล้ว
จูว่าจูก็อยากจะทำนะ แต่ว่า เราไม่มีกล้องอะทำไงดีอะ
ใช่ใช่อุปกรณ์ก็ไม่มีจะถ่ายยังไงอ่ะ
ก็นี่ไง
มือถือเนี่ยนะ มันจะไปถ่ายสวยได้ไงพี่
เออนะถ่ายได้อยู่ ลองใช้ดูก่อน ว่าแต่ ใครช่วยเราตัดต่อ
ผมตัดได้พี่ และที่ห้องผมก็มีโปรแกรมตัดต่ออยู่
งั้นแสดงว่าตามอยากเข้าร่วมพวกเราใช่ไหม
ครับ
งั้นนั่งเลย ก่อนอื่นเรามาโหวตชื่อช่องกันดีกว่า ว่าจะให้ชื่ออะไรดี
เอางี้ไหม ไหนๆเราก็อยู่อพาร์ตเมนต์ด้วยกันแล้วเรามาตั้งชื่อช่องว่า อพาร์ตเมนต์หรรษา ดีไหม
จูว่า ชื่อช่องร้านชำกระหน่ำรักก็ดีนะ
เออ แล้วเราจะถ่ายเรื่องอะไรกันดีอะ
อ๋อก็เรื่องเราใกล้ๆตัวเรานี่น่ะลองผิดลองถูกไปก่อน เฮ้ย จะได้ชื่อช่องอย่างเนี้ย มีใครมีชื่ออื่นอีกไหม
ก็ ชื่อร้านชำกระหน่ำรักไง
ก็นำแบบไหนอะ
ถ้าเกิดว่าคิดชื่อช่องไม่ออกอ่ะงั้นเดี๋ยวให้เชฟเป็นคนคิดแล้วกัน
ถ้าจะแบบนี้ก็ ผมมาจากดอยแม่สลองอ่ะ ผมว่าชื่อ ดอยแม่สลอง Channel เป็นไง
ช่องพาเที่ยวปะเนี่ย
แล้วจะให้ชื่ออะไรดีล่ะ งั้นชื่อ ช่องดอยแม่สลองสื่อสังคมออนไลน์ดีไหม
สื่อสังคมออนไลน์ มันเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ เพื่อสังคมมันจะมีคนดูเหรอ
เฮ้ย ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ
โอเคโอเค จูก็ว่าชื่อนี้แหละ ให้เกียรติพี่เชเขาหน่อยถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีในครั้งนี้
ดอยแม่สลอง สื่อสังคมออนไลน์
น่าจะมันยาวไปนะ ก็อย่างที่เราเคยพูดไว้วันก่อนไงว่า ถ้าเกิดเราไม่มีตังค์จ่ายค่าห้องเช่าเขาก็จะไล่เราออกเดือนนี้แหละ
พี่ให้บทอะไรหนูเนี่ยยากก็ยากจำก็จำไม่ได้
เพิ่งเริ่มต้นก็จะพังแล้ว
ยังไม่เลิกพยายามกันอีกเหรอเสียเวลาทำมาหากินหมด